สวัสดีค่ะฟิล์มค่ะ
ค่ะ ฟิวค่ะ
วันนี้ฟิล์มกับฟิล์มนะคะ จะมาทำเยลลี่ปีโป้ผลไม้กระป๋องนะคะ
จ้ะ
ของที่ต้องใช้ก็มีผลไม้กระป๋องนะคะ ผลไม้อะไรก็ได้นะคะ ที่เพื่อนๆชอบ
แล้วก็มีปีโป้แล้วอะไรก็ได้ที่เพื่อนๆชอบเหมือนกัน
มาทำกันเลยค่ะ
จ้ะ
ขั้นแรกนะคะ แกะปีโป้ใส่ถ้วยเลยค่ะ
จ้ะ
พี่ช่วยแกะ
แกะเลย
แกะได้ปะส้มโอ้โหจิ้มจมูกแล้ว
ใช่
นี่แกะสวย
อุ้ย
อันนี้เหมือนเละสุดนะ
จะเป็นแบบนี้
เสร็จแล้วค่ะ แกะออกมาแล้ว เด้งดึงดึงเนี่ย
จ้ะ นี่ดึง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 
มีสี่รสนะคะ
จ้ะ
มีรสองุ่น สตรอเบอรี่
แล้วก็มีรสแอปเปิ้ลรสส้มด้วย
แอปเปิ้ล ผลไม้กระป๋องนะคะฟิล์มเลือกมาสามอย่าง
จ้ะ
มีลิ้นจี่ ลำไย แล้วก็เงาะจ้ะ
จ้ะ
นี่นะคะคือปีโป้ที่ฟิล์มกับฟิลแกะไว้แล้ว
จ้ะ
ต่อไปฟิล์มกับฟิลนะคะจะเอาปีโป้ไปละลายในไมโครเวฟสามนาที
จ้ะ
ไปเลย
น้องฟิวนะคะ เอาปีโป้ใส่ไว้ในไมโครเวฟแล้วค่ะ
ละลายปีโป้นะคะสามนาทีกับฟิลไปเลย โอ้ยพัง เฮ้ยเกินเนี่ย
อ้าว
สามนาทีเป๊ะๆ ว้าว ละลายเสร็จแล้วนะคะ มันก็จะเป็นใสๆวุ้นๆอย่างนี้เลย
จ้ะ
ต่อไปฟิล์มกับฟิลก็จะใส่ผลไม้
จ้ะ
เดี๋ยวฟิล์มกับฟิลนะคะ จะใส่ผลไม้ลงไปในปีโป้ที่ละลายไว้เมื่อกี้นะคะ
จ้ะ จ้ะเพื่อนๆชอบแบบไหนก็ใส่ลงไปเลย
ใช่จ้ะ
อุ้ยเป็นวุ้นแล้วเนี่ยไม่ปีมันนี้สนะ
อยากใส่แล้วก็ใส่เลย
อะไร
นั่นคือลำไย
นั่นไหนลิ้นจี่
ที่ใส่ลิ้นจี่ไปแล้ว
นี่มันไง
ใช่
ไม่รู้ไหนลำไยนี่ใช่ไหมใช่ไหมสอง
เสร็จแล้วค่ะ เยลลี่ปีโป้ผลไม้กระป๋องนะคะ
จ้ะมีสี่รส
น่ากินมาก
จ้ะ
โอ้โห อย่างนั้นเลยค่ะ
ต่อไปก็จะไปใส่
ตู้เย็นนะคะ ให้มันเซ็ตตัวเร็ว ฟิล์มก็จะเอาไปใส่ตู้เย็น
จ้ะ จ้ะ
ใส่เลย
จ้ะ
ฟิล์มกับฟิลนะคะ จะใส่ตู้เย็นแล้วนะคะ
จ้ะ
ให้มันเซ็ตตัวเร็วขึ้น
จ้ะ
โอ้ อยากกินอะดิ
ว้าว มองแล้วอยากกินอ่ะ
วันนี้นะคะ เยลลี่ปีโป้ผลไม้รวมก็แข็งแล้ว เซ็ตตัวไปแล้ว
จ้ะ
แช่ไว้ห้านาทีนะคะเมื่อกี้
หอมมาก
ตอนนี้ก็เป็นเยลลี่แล้ว
เออ หอมจริง
ถือถือถือ
อุ้ยหนูขอสีเขียว มันหอมดี
พี่ขอสีแดง
โอเคหนูขอสีเขียว
เดี๋ยว
หนูขอสีเขียว
เสร็จแล้วค่ะ เยลลี่ปีโป้ผลไม้กระป๋องนะคะ
จะมีสี่รส
ใช่จ้ะ
มีรสแอปเปิ้ล แล้วก็มีรสสตรอเบอรี่
แล้วก็มีรสองุ่
จ้ะ
น แล้วก็มีรสส้มจ้ะ
จ้ะมาชิมกันเลยค่ะ
ฟิวชิมก่อนเลย
เขียวน่ากิน
กินแหละ
แอปเปิ้ล อืมรสมันนี้อร่อย
ชิมเนื้อด้วย
นี่เนาะ
เฮ้ย
นี่คือรสช็อกโกแลต อะไรไหม
อร่อยแอปเปิ้ล
ใช่แอปเปิ้ล เดี๋ยวเรากินเนื้อเรากินเนื้อเงาะ
แอปเปิ้ล
อุ้ยตัดยาก
ทำไมมันเปลี่ยนสี
มีสีเขียว
อ้าวแล้วกินผมเข้าไปทำไม
บอก
กิน ไม่ได้มาไม่แต่
อร่อยเลยตอนนี้แปลว่าใช้ได้อร่อย
ผ่าน
เอาไปซื้ออันต่อไปเลย เนี่ย
เพื่อนๆลองทำทานดูนะคะ เป็นขนมหวานที่อร่อยแล้วก็ทำง่ายมากเลยค่ะ
จะ
ติดตามฟิล์ม
ฟิล
ได้ที่ YouTube Facebook Happy Channel พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ
Happy Channel
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
กดติดตามฟิล์มกับฟิลได้ตรงนี้เลยนะคะ
กดเยอะๆเลยนะ กดดูคลิปใหม่ๆได้ตรงนี้เลยค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย